สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เวลาไปดาวแล้วนะคะ ดาวปกติกับดาว VIP นะคะ เมื่อคืนก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน 35 แล้วก็ 25 นะคะ นี่เลยนะคะ ให้วิ่งแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ ไปรอบต่อไปกันเลยนะ เจาะ 452 ให้เลยนะคะ 58 2ก็21อย่าลืม27 25ติดไว้หน่อยนะทุกคน28พรุ่งนี้วันพุธเนาะเช้าวันพุธนะคะ เด่น1กับ9อ้าว ออกไปตามทางเฟรมเลย เน้นนะคะ เน้นนี่เน้นนะ เน้นเน้นนะคะ เน้นเน้นเลยนะคะ นะคะ เจาะให้หมดแล้วประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ถ้าใครเล่นเด่น1กับ9 1 0 1 4 1 7 9 2 9 5 9 8 1 0 1 4 1 7 9 2 9 5 9 8 1 0 1 4 1 7 9 2 9 5 9 8 นะ อันนี้ก็คือ <coughs> เจาะ4 5 2 ให้เลยนะคะ แล้วจะมี1อยู่ตรงนี้ทุกคน10แล้วก็14ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็17เนี่ยทิ้งไม่ได้นะคะ126อยู่ในใจ126 26 26อ่ะประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็เกรงใจแล้วอ่ะ ประมาณนี้ อยากให้29นะอ้าวไม่เป็นไร ประมาณนี้นะคะอ่ะขอให้โชคดีนะ เอา9มาใส่ตรงนี้เหรอ <laughs> อ่ะขอให้โชคดีค่ะ